สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูมะปรางอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาพาออกกำลังกายกันค่ะ แต่คุณครูจะให้นักเรียนทำตามคุณครูก่อนนะคะ ถ้าออกกำลังกายคุณครูนะคะ เดี๋ยวเราตามคุณครูมาเลยค่ะ ค่ะนักเรียนเดี๋ยวเรามาออกกำลังกายพร้อมคุณครูกันเลยนะคะ ท่าที่หนึ่งเป็นท่าหมุนคอค่ะ เอามือจับเอวนะคะ แล้วก็หมุนคอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หมุนกลับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ท่าที่สองเป็นท่าหมุนเอวค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมุนกลับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ท่าต่อไปค่ะ หมุนหัวไหล่นะคะ เอามือแตะที่หัวไหล่ค่ะ พี่หมีนี่ก็ดื้อจังเลย หมุน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมุนไปข้างหลังค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กด ต่อไปนะคะ เอา
เอามือจับเอวค่ะ
แล้วก็แยกเท้าออกช่วงหัวไหล่นะคะ แล้วก็ยื่นขามาหนึ่งข้างค่ะ แล้วก็หมุนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบค่ะ หมุนกลับด้วยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปนะคะ เปลี่ยนข้างค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หมุนกลับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ค่ะ ต่อไปครูก็จะให้นักเรียนทดสอบนะคะ การเคลื่อนไหวของร่างกายนะคะ ซึ่งคุณครูก็จะทำเป็นตัวอย่างให้นักเรียนดูก่อนนะคะ เดี๋ยวตามคุณครูมาเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำการทดสอบการทรงตัวกันนะคะ ขั้นตอนปฏิบัติมีดังนี้ หนึ่ง กางแขนเพื่อให้เกิดความสมดุล สอง ค่อยๆเดินก้าว โดยการใช้ปลายเท้าต่อส้นเท้ามาข้างหน้าอย่างช้าๆ สาม ขณะทำไม่ควรก้มหน้า เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันอีกรอบนะคะ ข้อเสนอแนะการฝึกปฏิบัติ หนึ่ง นักเรียนสามารถใช้ขวดน้ำแทนกรวยได้ สอง สามารถใช้เชือกฟางหรือแนวตารางกระเบื้องเป็นทิศทางการเดินได้ สาม ไม่ควรก้มหน้าเดินหรือรีบก้าวจนเกินไป
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับตัวอย่างนะคะ ที่คุณครูให้นักเรียนดู นักเรียนอย่าลืมอัดคลิปนะคะ คลิปการทดสอบที่คุณครูให้นักเรียนดูไป แล้วทำการส่งกลับมาที่ไลน์กลุ่มอนุบาลนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ คุณครูปีนต้น นี่ก่อน